ไม่ดูอะไรอะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ
เกม Minecraft
ชาว ไมครับทุกคน
ครับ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 
ถ้าคุณได้อยู่ในนี้ คุณจะได้ยินเสียงใครสักคนหนึ่ง ผมกำลังเคลียร์แมปอยู่
นี่ผึ้งไหม มีผึ้งด้วยอ่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมไมครับ
ในฉบับ
ฉบับอะไรก็ได้ เล่นในแมป Infinity
คือไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ
หรือว่าจะแฟลตดีได้ ยังครีเอทีฟ เราจะมาสอน การไม่มี พร้อมนะครับ ถ่ายคลิป
ปูดปูดปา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 ดปีดปีดปีดปูดปูดปาดปาดปีดปีด
ยัง วันนี้ก็อยู่กับ แบบ มีคนยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ คนจะได้รู้จักกันนะครับ ชื่อบอกมาเลย
การ์ตูนการ์ตูนชายเอ็ดแก้ว
การ์ตูนกระจายหนึ่งแก้วนะครับ
ทำไมเสียงน้องก้าเข้มจัง
มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านที่สวยที่สุด
เดี๋ยวคุณก้ามีหลุมศพด้วยเหรอ
อ๋อ คือว่าเมื่อกี้เสียงน้องครับ ไม่มีปัญหาอะไร เสียงน้องชายผมเอง
เดี๋ยว
เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ
เขาเป็นผู้หญิง
สร้างบ้านแรกเราต้องมีไม้ แพลง ไม้เบียด เป็นพื้น
มีพื้นลาวาด้วย
ส่วนประตู เอาเป็นประตูนี้ หน้าต่างสีอะไรก็ได้ ต่อไปก็แค่นี้แหละ มา
ต่อไปก็
ขั้นตอนแรก เราก็เอาไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่คุณชอบ ใส่มาเลยทำให้เป็นไม้ที่สวยงาม การสร้างบ้านไม้ที่เป็นแบบนี้ ก็สร้างง่ายหน่อย เราหาไม้ได้ดีที่สุด
คุณบินได้ปะเนี่ย
นะครับ
เราต้องเว้นช่องเอาไว้ด้วยนะว่า
ใช่ครับ
จะใส่หน้าต่างตรงไหนก็ต้องเว้นไว้ตรงนั้นนะ
คุณอยากใส่หน้าต่างแบบไหนคุณก็เว้นเลยครับ แต่ส่วนผม
จะใส่หน้าต่างตรงประตู
เปล่า
เงาแล้วใส่ตรงไหน
เว้น2ช่องนะครับสำหรับผม ถ้าคุณอยากสร้างอย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะมาลอกตามผมก็ได้นะครับ แต่คุณติดลิขสิทธิ์พามพาม แล้วก็ใส่กระจกไป
เอิม เอิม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 ไม่มีคำจะพูดแล้ว
บิน แล้วก็ใส่อีกด้านหนึ่ง
ไม่มีคำจะพูดเลยอ่ะ เอิมเอิมเอิม
My God
ฝีมือนี่เอิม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 
เอิมอะไรแล้ว
เอิมเอิมเอิมไม่มีคำจะพูดเลยว่า
ชาวไมครับนะครับ ไม่มีคนจะพูดแล้วนะครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ
เนี่ยนะ
ต่อไปก็ สร้างนี้เลยครับ
เว้น
ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับผมเอายาวแค่นี้ก็พอ เพราะบ้านผมงบน้อยหรือว่าจะเกินมาอีกก็ได้
แต่อย่าตัดหญ้าเป็นรูนะ ถ้าตัดหญ้าเป็นรูก็กลายเป็นบ้านสองชั้นไปเลย มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
เปล่า เขาไม่ค่อยถนัดไมน์คราฟนะครับคนนี้
คือไม่เคยเล่นอะ
ใช่ครับเราจะไม่ให้เขาดูว่าฝีมือเราเก่งขนาดไหน แล้วเขาจะร้องว้าวหรือไม่ ที่จริงก็พูดตั้งแต่คลิปก็ได้นะ ต้นคลิปเลยทำไมไม่พูดทำไมมาพูดตรงนี้วะเนี่ย
ว้าว โอเค สร้างบ้านได้อย่างรวดเร็วเลย โอ้โห ยังเหลือช่องเลยเหรอ
แล้วก็ปิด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  แล้วคนอยากรู้นะครับว่าผมเล่นในไหน ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ เพราะผมไม่มีปัญญาซื้อ ผมซื้อในแค่โทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์มันไม่ค่อยแพง แต่สำหรับคอม
แพงสุดๆเลยครับ
แพง ใช่ แต่ถ้าคุณอยากเล่นในคอมแล้วไม่ต้องเสียตังค์คลาสสิกไหมครับ หรือพิมพ์ว่าไหมครับคลาสสิกใน Google Chrome ก็ได้มาแล้วเล่นสำหรับคอมเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาแจก
ของฉันก็มี
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาสร้างประตูนะครับ ประตูของผมจะเป็นแบบนี้
แป๊ก เอา
แต่ตอนแรกเราต้องทุบดิน ไม่งั้นประตูเราจะ พังนะครับ
ระวังเจาะลงไปด้านล่างหนู
ไม่ต้องเจาะไปล่างๆก็ได้นะครับ เพราะเขาเล่นไม่ค่อยเป็น เราจะทำพื้นดิน ให้กลายเป็นสี
อือฮึ
ที่สวยงาม เมื่อแรกต้องไถบ้านก่อนนะครับ
อ้าวแล้วต้องสร้างใหม่เหรอ
เปล่า ไถพื้นครับ เพราะว่ามันในน่านมันมีหญ้าอยู่
เอ้า
ก็ต้องไถพื้น
อ๋อคือบ้านปกติจะไม่มีหญ้า
ใช่ ถ้ามีหญ้าก็คือ มันคือโรงนา
กลายเป็นโรงนาเลย
มันเป็นแบบบ้านไร้มูลค่า เมื่อเราเป็นบ้านไม้ที่แบบ มีมูลค่ามาก
แต่เราต้องตกแต่งบ้านด้วยนะ
ตกแต่งบ้านเหรอ วันนี้ผมไม่ค่อยใช้มอดนะครับ เพราะมอดกาก
ถึงมันจะกากเท่าไหร่แต่
มันก็มีคุณค่า
ใช่
มุกนี้เราเล่นมานานแล้วนะ
เอา
งั้นก็ใส่ ตรงนี้ ปิดประตู ตีขอบมา ส่วนหลังคาไว้ล้างทีหลัง การสร้างบ้านที่ดี ผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะสร้างบ้านนะครับ
EP 2 EP 2ด้วยนะ
บ้านนี้คือ บ้านที่เราให้ทุกคนนะครับ ว่าบ้านนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมี EP 2 ไม่รู้ ให้ทุกคนกดติด ให้ทุกคนกดไลค์ถึง 10 ไลค์ก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดู
1 ล้านไลค์ก็ได้ค่ะ1 ล้านไลค์ก็ได้นะคะ
ได้ครับ100ไลค์ก็พอนะครับ เพราะว่า ช่องผมมันจน
<laughs> จริงๆแล้วเขาไม่จนเลยค่ะ
มุกนี้ ขอให้มีประโยชน์
ขอให้ตายไปดิ ให้ตายสิ
ให้ตายสิ การ์ตูนบลูชื่ออะไรนะ
ไอ้ไร ไอ้ไร
ต่อไปก็ อุ้ย
ไอ้ไรอะ
ฟ้ามืดขนาดนี้ ประตูอะไรมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ต่อไปก็เจาะหน้าต่าง
<laughs> ตูม อุ้ย ขอโทษนะคะทุกคนก็มีการตดด้วยค่ะ
มีการเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ แต่ผมไม่เซ็นเซอร์แน่นอน
เดี๋ยวค่ะ กระจกอะไรอยู่ตรงนั้นคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นกระจก มาอยู่ด้านล่างเลย
ผมจะตกแต่งบ้าน ให้มัน
มันมีอันที่ยังไม่ล็อกที่อีกอ๋อที่ไง
แบบนี้แหละ ผมขอ
แล้วก็ตกแต่งด้วยเตียงนอน
time day ต่อไปก็มาจอดตรงนี้ต่อ ใส่ นี่นะครับ บ้านของพวกเรา ที่แสนจะโอชะ ออกไป เอาของออก เราก็มาตกแต่งบ้านกันนะครับ คุณจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ ตกแต่งบ้านคุณ สำหรับผมต้องแต่งให้มันสวยที่สุด ก็น่าจะเอามา บ้านผมจะเล็กๆหน่อย ผมก็จะตกแต่งให้มันเล็กๆหน่อย
นั่นคืออะไรเหรอ
บาเร็ว ต่อไปก็ใช้เป็น โต๊ะครับ เผาไฟ เหล็กไม่ต้องก็ได้ แล้วก็ เตียงนอนขาดไปไม่ได้ ไม่งั้นเราจะนอนไม่ได้นะครับสำหรับผม
ต้องการสีอะไรเหรอ
ต้องการเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับสำหรับผมผมชอบสีฟ้า ถ้าคุณชอบสีอะไรคุณก็เม้นบอกเลยได้เลยครับ เตียงนอน2คู่ พร้อมกับ
อู้ดีจัง
นี้2 ต่อไปก็ ชึบ
เอ้า
หันหลังได้ไงเพื่อน
โอ้โห ติดกัน3ชั้น
ไม่ มันไม่สมจริงเกิน นี่นะครับ แบบนี้ มันก็ต้องแต่งบ้านด้วย เพราะว่าในนี้มันมืดเกิน เราต้องตกแต่งด้วย
ฟ้า
เป็นไฟยังไงดี ใช้ไฟนี้แล้วกัน
ไฟนี่มันหมดครบเพลิงได้ไหมล่ะ
อือฮึ
แค่นี้บ้านเราก็สะอาดแล้ว
บ้านผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรต่อดี เดี๋ยวเราก็จะมาทำ
สร้างประตูมิติไหม
<laughs> ต่อไปก็น่าจะมาทำบ้านนาฬิกานะครับ
เอาประตูมิติไหม
ไม่ต้อง
<laughs> นี่ถ้าไปไหนมาไหนได้แล้วเจอ Enderman น่ะ จะถูกทำร้ายไหม
เวลาตั้งตรงนี้ ส่วนต่อไปก็น่าจะเป็นการตกแต่งบ้านแล้วก็น่าจะเป็นอะไร เอานี้มา ตกแต่งตรงนี้
อุ๊ย <laughs> หนังสือ โห หนังสือเรียงกันหลายชั้นเลย ตืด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 
พอมีแล้วก็ต้องมีจุกบ็อก
ตืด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 
ขอเดชะพระคุณที่มี ต่อไปก็
นี่มันรอต้นกล้าเหรอ
อ๋อ แล้วผมก็จะ
กากจัง นอนหายไม่กาก
เอาเสื้อมา
เสื้อใส่ตรงไหนดีนะ
เอาเสื้อ เป็นเสื้อนี้ เสื้อหนังอยู่แล้ว เสื้อหนังเท่ที่สุดแล้ว
อุกะอุกะกะกะ
แต่มันไม่โหดในเสื้อหนังแม้ว่าจะเท่
อุกะอุกะกะกะ
แล้วก็ตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้
อุกะอุกะอุกะ
นี่คือ แค่นี้ก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแล้ว ต่อไปก็จะมาทำหลังคา
ใช่ใช่
หลังคามีประโยชน์
หลังคา อู้ มีกระดูกด้วยเหรอ
หลังคาเราจะใช้เป็นในนี้
โหดจุง
ปูพื้นก่อนไหมนะ ปูพื้น
ใช่
ได้แล้วพื้นสำเร็จ แต่ก่อนที่จะสร้างพื้น อะไรกันเนี่ย นั่นแหละ
การสร้างบ้านแบบนี้ค่อนข้างยากนะคะ
ใช่ยากมากเลย
อุ้ย
ใช้เวลานานมาก ฉันปวดหัวกับเพราะอันนี้แหละสลับ
อย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อน
ใช่คนดูห้ามหัวร้อนตามผมนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นไมน์คราฟเยอะ มันจะหัวร้อนขนาดนี้แหละครับ ผมเป็นคนเล่นไมน์คราฟเยอะที่สุด
แต่ก็อาจจะมีอาการหัวร้อนบ้างนะคะ
ผลวิชาในการนำระยม ที่เรายังไม่บล็อกที ตัวอะไรอยู่เนี้ย ได้แล้ว มันก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคนอยากสร้างแบบนี้ ก็ทำได้เลย ชึบชึบจะดูด้านนี้ว่าตรงกันไหมถ้าตรงก็ทำได้เลย ตันตะเดน ตันตันตะเดน ตันตันตะเดน
การสร้างบ้านแบบนี้ก็อาจจะยากไปหน่อย
สำหรับผมไม่ยากอยู่แล้วเพราะผมสร้างมานานมากเลยบ้าน ผมเป็นคนเก่งสร้างบ้าน ไม้ก็สร้าง
โอ้
ชึบชึบชึบ
ทำเป็นหลังคาแบบสวยจัง
ทำเป็นพีระมิดเลย นี่คือ
บ้านพีระมิด
บ้านหลังคาพีระมิด
ถ้าคุณอยากจะสร้างพีระมิดด้วยไหม ถ้าอยากสร้างคอมเมนต์มาด้วยนะ
ถ้าคุณชอบบ้านนี้ ก็กดไลค์เลยนะครับ
โอ้ทำให้เป็นยอดพีระมิดเลย
มันต้องหันแบบนี้ด้วยเนี่ย อ๋อ หันผิด นี่แหละความหัวร้อนของผม
<laughs>
ชึบ ชึบ ชึบ
ยอดพีระมิดสูงสุด
ถ้าคุณได้แบบนี้แล้ว เอาของไปก่อน แล้วก็ใช้สแลบนะครับ
สแลบ
สแลบ
เจ๋ง ทีนี้เราก็ได้บ้านพีระมิดแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนี่
ใช่ ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเลย ไม่หรอกครับ โอเค บ้านนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปไหน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe
สแกกด Subscribe ด้วยนะครับ
เป็น อาจจะมี EP 2 ก็ได้นะ
ใช่ บ๊ายบาย
ยาฮู
ยูฮู